สวัสดีครับวันนี้มาจัดเถากันหน่อยฮะ จัดเถาก็คือ อันนี้ยอดใต้ลมครับ ใต้ลมก็ให้มันมาทางนี้ นี่ให้ไปฝั่งนู้นอันหนึ่งครับไปฝั่งนู้นเส้นหนึ่งฝั่งนี้สองเส้น อันนี้คะแนนนั้นยังไม่ค่อยยาวก็เอาไว้ก่อน ปล่อยมันเส้นหนึ่ง ของต้นนู้น ไปนู้นเลย มานี่ ฝั่งนู้นอีกคนก็จะเสียบกับเสียบมาครับ เหนือลมก็ต้องเสียบ ด้วยตอกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตอก เสียบตอกเลย ลมแรงฮะ ประมาณนี้ครับ